เขินให้หน่อย เขินให้หน่อย
ลีลาดาอะไรนะ
ทำอย่างนี้เธอจะโดนฟ้อง
ลีลาดาทำอย่างนี้เธอจะโดนฟ้องนะ
ทำอย่างนี้เธอโดนฟ้อง
ปรากฏไลค์ใน story ยิง love ยิงไลค์วันนี้ไม่พอเป็นแฟนแต่คอย standby รอ วันไหนจะยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันไหนจะยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันไหนจะยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พอเป็นแฟนแต่พอ standby รอ วันไหนไม่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันไหนไม่ยอมเป็นแฟนจะไป
เออ
ไอ้เหี้ยก็ออก
หนึ่งหนึ่งสองสามเปิดให้หน่อยเร็ว
ก็เอาแล้วมันจะ
ไม่ไม่เปิดให้เปิดให้ อ้าว
อ่ะงั้นทำเดินเดินมาดิ เป็นคิวอีกแล้ว